รถบรรทุกน้ำมันเป็นยานพาหนะขนส่งขนาดใหญ่ ที่ต้องใช้พนักงานขับรถที่มีทักษะความรู้ความสามารถในระดับหนึ่ง แล้วพวกคุณอยากรู้ไหมครับว่าก่อนที่พวกเขาจะได้เข้ามาเป็นพนักงานขับรถบรรทุกน้ำมัน พวกเขาต้องเจออะไรมาบ้าง เพราะฉะนั้นไปฟังกันเลยหัวหน้า คลิปนี้จะมีการกล่าวถึงลำดับขั้นตอนการเข้ามาเป็นพนักงานขับรถบรรทุกน้ำมัน และถ้าหากคุณชอบเนื้อหาประเภทนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ 1. ใบขับขี่ หากคุณต้องการที่จะขับรถบรรทุกน้ำมันแล้วนั้น คุณจำเป็นจะต้องเป็นผู้ที่ถือใบขับขี่ประเภทที่ 4 หรือท4นั่นเอง และถ้าหากคุณมีใบขับขี่ประเภทที่ 4 หรือท4แล้ว นั่นแสดงว่าคุณคือซุปเปอร์แห่งซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์มนุษย์ที่ควบคุมรถยนต์บนท้องถนนแล้วพอใบขับขี่ประเภทนี้สูงสุดแล้วครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นส่วนบุคคลหรือสาธารณะขับได้ตั้งแต่ 4 ล้อจนถึง 22 ล้อ รวมไปถึงของเหลวเชื้อเพลิงเคมีวัตถุอันตรายต่างๆ ครอบคลุมทั้งหมด จบในใบนี้ใบเดียว หรือเปล่าวะ ผมก็ยังไม่มีนะ 2. สมัครงาน การสมัครงานนั้นจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ตัวผู้สมัครเองจะต้องแต่งตัวสุภาพ กางเกงขายาว รองเท้าหุ้มส้น ตามหลักสูตร แต่ถ้าหากคุณแต่งตัวกระเลวกระลาดขี้มูกเลียมเหลรองเท้าแตะแม่ไม่ให้ตังค์ อย่าว่าแต่ใบสมัครงานเลยครับ แม้แต่ออฟฟิศคุณก็จะไม่ได้เข้า เพราะคุณอาจจะโดนรปภ.หิ้วไปทิ้งหน้าบริษัทก็เป็นได้นะพี่น้อง แต่ถ้าหากคุณผ่านการสมัครงานแล้วนั้น เขาก็จะเรียกคุณสัมภาษณ์ และถ้าหากคุณผ่านการสัมภาษณ์งาน ขั้นตอนต่อไปคุณก็จะได้รับการอบรม ขั้นตอนนี้แหละพี่น้องบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการทำงานมารยาทในการทำงาน ฝึกอบรมควบคุมเพลิง อัคคีเพลิง แล้วอีกอย่างบริษัทบรรทุกน้ำมันเป็นบริษัทที่ค่อนข้างมีมาตรฐานความปลอดภัยค่อนข้างสูง บนรถของเขานั้นจะมีกล้องไม่ต่ำกว่า 4 ตัว จะมีเสียงสรามแจ้งเตือนคุณตลอดเวลาเมื่อคุณนอกลู่นอกทาง และสำหรับศิลปินเลี้ยงหมู คุณอย่าคิดเลยว่าคุณจะได้แดกของเขาง่ายๆ ก็แค่คุณมีพฤติกรรมแปลกๆ แค่คิด คุณก็เกมแล้วครับ อย่าหาทำ และถ้าหากคุณผ่านหลักสูตรที่กล่าวมาทั้งหมดแล้ว ยินดีด้วยครับ คุณพร้อมทำภารกิจแล้ว และถ้าหากคุณชอบเนื้อหาประเภทนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์หรือใครมีประสบการณ์ตรงก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับเพราะผมฟังเข้ามาอีกทีว่าเอาไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บาย